สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Tax-EZ ในช่วง Tax Case Study นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเจาะประเด็นหน้าที่ทางภาษี การโอนสิทธิ์นำเข้าค่ะ โดยเช่นเดิมค่ะวิทยากรที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายภาษีอากร อาจารย์สุเทพพงษ์พิทักษ์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ก้อยขอเป็นตัวแทนในการถามนะคะ โจทย์ยกตัวอย่างของวันนี้นะคะ เรื่องของการโอนสิทธิ์นำเข้าค่ะ ก็คือตัวก้อยเนี่ยเป็นทำบัญชีของบริษัทกนะคะ บริษัทกไทยแลนด์นะคะ บริษัทกไทยแลนด์บริษัทโดยที่บริษัทขอค่ะ เขาสั่งซื้อสินค้ามากับก้อยมามาที่บริษัทกนะคะแล้วตัวบริษัทกเนี่ยไม่มีสินค้า
อืม
บริษัทกเลยไปสั่งสินค้าต่อจากบริษัท
อืม
A ที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
อืมอืม
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สั่งบอกว่าให้บริษัท A เนี่ยส่งของมาที่บริษัทขอได้เลย โดยบริษัทขอค่ะ เขาจะเป็นคนที่จะไปเดินพิธีการนำของเข้ามาในประเทศไทยเองนะคะ
อืม
และบริษัทขอณวันที่เขานำเข้ามาในประเทศไทยอะค่ะ เขาก็จะชำระอากรและภาษีมูลค่าเพิ่มณวันนำเข้าเองค่ะ ตรงนี้ค่ะบริษัทขอไข่กอไก่มีภาระหน้าที่ทางภาษีอย่างไรบ้างคะ
ครับผม ครับคำถามนี้เนี่ยนะครับนะคือการที่ขอไข่ซื้อนะสินค้าจากบริษัทขอไข่เป็นการซื้อในประเทศนะ
ค่ะ
เมื่อเป็นการซื้อในประเทศเนี่ยต้องเสียแวตเจ็ดโดยปกตินะนั่นถ้าหากถ้าหากว่าไม่เป็นภาพนี้ผมขออนุญาตคุณก้อยและทีมงานนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเรามองว่าขอสั่งกอก็ไปสั่ง A A ส่งสินค้ามาแล้วกอก็ไปออกของตรงเส้นตรงเส้น A กับกนะฮะ
ค่ะ
นั้นนะเมื่อเมื่อ กชำระอากรขาเข้าและแวตก็จะเป็นภาษีซื้อของกแล้วมาขายขอก็มีแวตเจ็ดนะฮะอันนี้จะเป็นภาพปกตินะภาพนี้ทำความเข้าใจทั่วไปคือไม่มีเลขสามเลขสามมาที่นะหมายถึงว่ามา
ค่ะ
A มาที่กแล้วก็ออกกก็ส่งสินค้าให้ขอปกตินะไม่ไม่ได้เป็นรัดสั้นแบบนี้นะไม่ไม่เป็นไรครับอันนี้อธิบายภาพเฉยๆนะฮะ
ค่ะ
นี้ภาพนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่านะกเนี่ยเป็นเจ้าของสินค้าอยู่นะแต่ว่าโอนสิทธิ์การนำเข้าเนี่ยไปให้ขอให้ขอไปออกของนะฮะทีนี้พอขอออกของเนี่ยชำระอากรขาเข้าแล้วก็แฟตนะฮะนะแล้วกยังเป็นเจ้าของสินค้านะภาพต่อมานี่คือว่ามันต้องมีเส้นประข้างล่างกอครับนะถือว่ากอส่งมอบสินค้าให้ขออีกเส้นหนึ่งครับคุณก้อย
ค่ะ
นะจะต้องมีเส้นว่านะนะสินค้านี่ยังเป็นของกออยู่ครับไม่เป็นไรฮะใช่แต่ว่าลูกศรมันจะกลับข้างนะโอเคประมาณนั้นนะ ได้ครับนั่นหมายความว่าเป็นเส้นที่สี่นะเป็นเส้นเส้นที่สี่ครับนะ
ค่ะ
เป็นเส้นที่สี่ก็คือกส่งมอบสินค้าให้แก่ขอนะครับเป็นเส้นที่สี่เกิดขึ้นเพราะกรรมสิทธิ์เนี่ยยังเป็นของกอยู่ครับ เพียงแต่ว่าในการนำเข้านั้นกโอนสิทธิ์ในการนำเข้าให้ขอไปไปออกของนะ ครับทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะ หากว่าก ต้องเสียต้องเอ่อเรียกเก็บแวตให้ขอเรียกเก็บแวตจากขออีกครั้งหนึ่ง ก็กลายเป็นว่าขอต้องมีแวตกี่ครั้งครับ
สองครั้งค่ะ
สองครั้งนะฮะนั้นนะกรมสรรพากรเนี่ยได้แวต จากขอเนี่ยนะฮะ ครั้งหนึ่งแล้วที่ตรงที่ขอไปออกของ
อืม
นะกิจกรรมนี้กลายเป็นว่าขอต้องมีแวต สองครั้งเนี่ย มันเป็นกรณีของความซ้ำซ้อน
อืม
ครับนะต้องเข้าใจภาพนี้ซะก่อนว่าอ๋อนะขอมันควรขอเนี่ยควรจะมีแวตเพียงแค่เพียงครั้งเดียวนะ ขอควรมีแวตเพียงครั้งเดียวนะฮะ
ค่ะ
ครับทำยังไงอะนะ เส้นที่ขอไปชำระเนี่ย กรมสรรพากรฝากกรมศุลจัดเก็บ
อืม
นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลได้แวตไปแล้ว ครับนะแต่เส้นที่สี่นะครับเส้นที่สี่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ นะเป็นกรณีที่ นะสรรพากรจะเป็นคนเก็บ
อืม
ครับเมื่อเกิดภาพอย่างนี้กรมสรรพากรก็เลยนะ ประชุมกันแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเราจะกำจัดความซ้ำซ้อนได้อย่างไร ก็เพื่อให้ขอเนี่ยเสียแวตแค่เพียงครั้งเดียวนะฮะ จะขจัดความซ้ำซ้อนได้ยังไงก็สรุปก็คือว่านะฮะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าการที่กส่งมอบสินค้าให้ขอเนี่ยให้ถือเป็น non แวต base ครับ ให้เป็นกรณีที่ไม่นับรวมเป็นมูลค่าของฐานภาษีนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีเลขสี่ขึ้นมานะข้างล่างกครับนะฮะ แล้วก็เขียนว่าเป็น non แวต base ครับไม่นับรวมเป็นมูลค่าของฐานภาษีครับ นะฮะ
หมายความคำว่าไม่นับรวมนี่หมายความว่ายังไงนะคะอาจารย์
เออคือหมายความว่ากไม่ต้องเอามูลค่านี้ไปรวมเป็น นะไม่นับรวมเป็นมูลค่าฐานภาษีนะฮะ
ค่ะ หมายถึงว่าไม่ต้องเอาไปยื่นแวตเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องไม่ต้องเอาไปยื่นแวตเลยครับเพราะว่ารัฐบาลได้ภาษีจาก จากขอไปแล้วนะฮะ ครับ นะเพราะฉะนั้น
แล้วออกใบกำกับภาษีไหมคะอาจารย์ก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องออกครับ non แวต base เนี่ยภาษีซื้อหักได้ภาษีขายไม่เสียไม่ต้องกรอกสามศูนย์ครับนะ
ไม่ต้องกรอกสามศูนย์ไม่ต้องออกใบกำกับใช่ไหมคะคราวนี้
ไม่ต้องออกครับ
ถ้าไม่ต้องออกใบกำกับแล้วเวลาที่เราเราต้องเอาเอกสารอะไรส่งให้ขอไข่อะคะเป็นหลักฐานว่าเราขายสินค้าให้เขาอะค่ะ
ก็เป็นแค่ invoice ใบเดียวครับ
อืมทำเป็น invoice นะคะ
ใช่ครับเป็นแค่ invoice นะครับก็คือต้องเข้าใจหลักก่อนว่ากรรมสิทธิ์ในสินค้าเนี่ย กไม่ได้โอนไป กแค่โอนสิทธิ์ในการนำเข้าเท่านั้น
ค่ะ อืม
นะถ้าเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะมันจะไม่งงเลยครับนะ
ค่ะ
ครับครับ
โอเค
เส้นเส้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าเอาขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งให้ไปอยู่ตรงบนขอบนะฮะ ครับโอเคไหมนะ
บนขอบหมายถึง
แค่แค่นี้พอละแค่นี้พอละนะฮะเอาหนึ่งขึ้นไปหน่อย โอเคสวยครับสวยครับนะฮะได้ ได้ละ
โอเค ดังนั้นเคสนี้เคสที่หนึ่งสรุปอ่าก็ขอสรุปทวนความเข้าใจนะคะ ก็คือสรุปแล้วก็คืออ่าขอเนี่ยไปจ่ายแวตที่ณจุดนำเข้าก็คือจุดที่สามใช่ไหมคะ แล้วก็จุดที่สี่ที่กจะส่ง
อือฮึอือฮึ
invoice ให้ขอเนี่ยก็คือไม่ต้องออกเป็นใบกำกับให้ออกเป็น invoice และไม่ต้องเรียกเก็บแวตเจ็ดไม่ต้องยื่นภาษีขาย ไม่ต้อง
อือฮึ
ภาษีขายเพราะในภพสามศูนย์แต่ภาษีซื้อที่เกี่ยวข้องถ้ามีก็คือสามารถเคลมได้ปกติ
ครับอ้างข้อกฎหมายนิดนึงนะครับว่าประเด็นที่สี่เนี่ยนะฮะเป็นไปตาม มาตราเจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่นะฮะ เป็นไปตามมาตราเจ็ดสิบเก้าวงเล็บสี่ครับนะฮะ แล้วก็ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ ฉบับที่สี่สิบ ข้อสองวงเล็บเก้า
วงเล็บเก้านะคะ
ครับผมนะเพราะนั้นก็จะเป็นเข้าข้อนี้ไป
โอเค
ครับอันนี้ก็ใช้บังคับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะก้อย
อืมค่ะ
ครับนะอันนี้ก็จะเป็นหลักเลยครับนั้นการเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ย ถ้าเข้าถึงข้อกฎหมายไม่จำนะถ้าไม่จำใช้วิธีเรียนรู้เอาว่าอ๋อภาพมันเกิดอย่างนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
ข้อสองเล็บเก้าประกาศแบบฉบับที่สี่สิบนะ
อืม
เหตุผลก็คือเพื่อการขจัดความซ้ำซ้อนครับ
โอเค
ผม
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะเคสแรกผ่านไปนะคะเดี๋ยวเคสที่สองความจริงเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่เคสตรงนี้จะเคสจะคล้ายๆกันหมดค่ะจะเปลี่ยนแค่ข้อเท็จจริงหน่อยนะคะ
อืม ครับ
เคสที่สอง จะเหมือนเดิมนะคะแต่แต่ว่าจะเพิ่มเรื่องของว่าบริษัทขอเนี่ยเขามีบัตร บี โอ ไอ ค่ะทำให้ณจุดที่สามนำเข้าสินค้ามาเนี่ยเขาได้รับการยกเว้น
อือฮึ
อากรและภาษีมูลค่าเพิ่มเขาไม่ได้ชำระ
ครับนะ คือเรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเลขสามเนี่ยเป็นไปตามมาตรา แปดสิบสามทับแปดวรรคสองครับ
ค่ะ
ตรงเลขสามนี่นะฮะถ้าเรากำกับด้วยเลขมาตราก็จะเป็น แปดสิบสามทับแปดนะวรรคสองแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วฮะ นะ กลายเป็นว่าขอนำเข้าโดยไม่เสียแวต นะ นั้นรัฐเนี่ยก็จะไม่ได้ภาษีจากขอเพราะมุมนี้ นะดังนั้นนะเส้นที่สี่ครับนะเส้นที่สี่อีกครั้งหนึ่งครับคุณก้อยนะฮะครับนะเส้นที่สี่เนี่ยนะฮะ ก็จะกลายเป็นว่านะ ก กต้องออกใบกำกับภาษีเรียกเก็บแวตขายครับ เรียกเก็บภาษีขาย
ก็คือ ก็คือเรียกเก็บเอ่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ภาษีขายปกติเลยครับ ขยายช่องหน่อยก็ได้ครับ โอเค ทำให้ตรงกลางก็ได้ครับนะฮะให้อยู่ตรงกลางเลขสี่ โอเค อืมนะครับสวยครับ
ดังนั้นคำตอบก็คือจะเปลี่ยนจากข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนไปตรงนี้ว่าขอไม่ได้เสียภาษีดังนั้นมันจึงไม่ซ้ำซ้อน
อืม อืม
บริบริษัทกก็เลยมีหน้าที่ออกใบกำกับภาษีเรียกเก็บภาษีขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ แล้วการเรียกเก็บภาษีขายค่ะตัวนี้เราต้องออกเรียกเก็บณวันที่เท่าไหร่คะวันที่ที่ขอเอาของ เข้ามาผ่านพิธีการเข้ามาใช่ไหมคะ
คือนะการส่งมอบเนี่ยนะมันก็เป็นจุดเดียวกันครับนั้นขอไปออกของเมื่อขอออกของเนี่ยนะถือว่ากส่งมอบสินค้าให้ขอ ครับเมื่อมีการส่งมอบสินค้าให้ขอก็ต้องออกเป็นสีเดียวนั้นเลย ทันที
ก็จะเป็นวันที่เดียวกันนะคะแต่ว่าจะไม่ได้สิทธิ์ประกาศแวตสี่สิบ ข้อสองวงเล็บเก้า
ไม่ได้แล้วนะ
เหมือนกับเคสที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่านะเคสที่หนึ่ง อี ซี หนึ่งเนี่ยนะเป็นกรณีที่ นะขอได้ชำระอากรขาเข้าแล้วก็แวต ตามมาตรา แปดสิบสามทับแปดวรรคสองครับ แปดสิบสามทับแปดนะ
สามแปดค่ะ
วรรคสองครับ
โอเคค่ะเข้าใจค่ะต่อมาเคสที่สามนะคะ
อือฮึ
เคสที่สามก็คืออ่า เหมือนคล้ายๆเคสที่สองค่ะแต่ว่าอยู่ใน free zone ไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นแบบนี้คำตอบจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะหรือว่าคำตอบก็เหมือนเคสที่สอง
ไม่เหมือนครับนะภาพก็แตกต่างครับทีนี้ตรงเข้ามาใน free zone เนี่ยนะ
ค่ะ
ครับนะเลขสามเนี่ยนะก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนิดนึงครับคุณก้อยนะ สำหรับเลขสามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นนะ ยกเว้นแวตตามมาตราแปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งวงเล็บขอไข่ครับ แปดสิบเอ็ดวงเล็บสองครับแปดสิบเอ็ดวงเล็บสองเข้าไปที่วงเล็บสอง แปดสิบเอ็ดวงเล็บสอง วงเล็บสองครับนะถูกต้องวงเล็บขอไข่นะ ให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการนำเข้าดังต่อไปนี้ก็คือสินค้าจากต่างประเทศที่นำเข้าไปในเขตฟรีโซน
อืม
นะเฉพาะที่ต้องเสีย
ค่ะ
อากรขาเข้านะที่ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าตามกฎหมายศุลกากรเพราะฉะนั้นนะเมื่อไม่มีการชำระอากรขาเข้านะครับไม่มีการชำระอากรขาเข้าและแวต ครับเพราะเหตุที่มีการยกเว้นตามมาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บสองวงเล็บขอไข่ครับเพราะฉะนั้นใต้ ใต้ใต้วงเล็บใต้ข้อสามเนี่ยก็จะเขียนเลขมาตราไว้หน่อยนึงก็ได้ครับนะ ครับก็คือนะเป็นเรื่องของมาตรา แปดสิบเอ็ดนะวงเล็บสองวงเล็บขอไข่ ครับครับนั่นหมายความว่าไม่มีการชำระ อากรขาเข้าแล้วก็แวตนะฮะ ครับไม่มีการชำระนะตรงนั้นตรงที่สี่เนี่ยนะครับนะ ก็เลยต้องเกิดภาระภาษีมูลค่าเพิ่มนะ ครับก็คือเป็นเรื่องของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะปกติ นะอย่างไรก็ตามครับนะอย่างไรก็ตามเนี่ยนี่เป็นทางเลือกที่หนึ่งครับ Tax Invoice เจ็ดนะฮะ ทีนี้ต้องเข้าใจอย่างที่เราทำทำความเข้าใจกันมาครับคุณก้อยครับนะ นะว่า A นะกรรมสิทธิ์ในสินค้ายังคงเป็นของใครอยู่ครับ
กค่ะ
ของกเพราะฉะนั้นนะถ้าปากประตูนะฟรีโซนเนี่ยกไปนะ ยื่นนะ ขออนุญาตนำสินค้าเข้าฟรีโซน สำทับเข้าไปครั้งหนึ่งก็คือกไปยื่นกสกหนึ่งสองสองครับ
อืม
ครับนะเพราะฉะนั้นถ้ากไปยื่นนะก็คือน่าจะเป็นใน สี่จุดหนึ่ง ครับแต่ สี่จุดสอง เนี่ยนะ นะคุณมีทางเลือกเป็นสองทางเลือกแล้ว สี่จุดหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเสียแวตเจ็ดนะเพราะเหตุที่คุณทำไมฮะ คุณไม่ได้ไปยื่นกสกนะฮะ
อืม
ครับแต่ถ้าหากว่า นะกยื่น นะกสกหนึ่งสองสองนะฮะ จะภาพก็จะเปลี่ยน ที ไอ ก็จะเรียกเป็นแวตเจ็ดศูนย์เอ่อแวตเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ
แสดงว่าภาพนี้ก็คือมีทางเลือกสองทางเลือกใช่ไหมคะสองทางเลือก
ใช่ครับ ใช่ครับ สองทาง
ก็คือเป็นแวตเจ็ดถ้าไม่ได้ดำเนินพิธีการอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าไปยื่นกสกหนึ่งสองสองก็ออก invoice เป็นแวตศูนย์
ถูกต้อง
ได้เลย
ใช่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะต่อมาเคสที่สี่นะคะ เคสนี้คล้ายๆกับ บี โอ ไอ คล้ายๆเคสที่สองก็คือเป็น บี โอ ไอ ค่ะนำเข้าสินค้าจริงๆแล้วเขาสามารถจะใช้สิทธิ์ บี โอ ไอ ได้แต่ณวันที่นำเข้าค่ะเขาไม่ได้ใช้สิทธิ์ แต่
อืม
อาจจะทำหลักประกันหรือทำอะไรก็ตามไว้เพื่อที่จะสุดท้ายแล้วเขาไปขอคืนภาษีได้ในอนาคตค่ะ กรณีแบบเนี้ยจะทางทางบริษัทกจะต้องออกแบบเจ็ดไหมคะ
คือถ้าไม่ชำระตรงจุดที่ได้ได้ชำระถูกไหมฮะ
ชำระค่ะอนาคตไปขอคืน
คือมัน ไม่ไม่ได้วางหลักประกันนะฮะเพื่อจะมาเป็นภาษีซื้อปกติ ครับอันนี้ก็กลับไปภาพที่หนึ่งเลยครับคุณก้อยนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นเลขสี่ก็จะออกมาเป็นไม่นับรวมเป็นฐานภาษีตาม ข้อสองเล็บเก้าประกาศแวตฉบับที่สี่สิบนั้นใต้ใต้ข้อสี่เนี่ยฮะ นะ
ค่ะ
มันต้องเขียนเลขมาตรานิดนึงก็คือ นะข้อสองเล็บเก้าประกาศแวตฉบับที่สี่สิบนะ ก็สองและเก้า ประกาศแปด
ขอขอย่อนิดนึงนะคะ
ครับสี่สิบ
เดี๋ยวก็จะทำชีตสรุปตรงท้ายสไลด์ผลก็จะทำชีตสรุปให้จะทำอย่างละเอียดให้อีกครั้งค่ะ
โอเคได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะต่อมาเป็นเคสที่ห้านะคะเคสที่ห้าก็จะเพิ่ม
ครับผม
เพิ่มเพิ่มจุดบริษัทเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ก็คือ
อือฮึ
เป็นบริษัทคอบริษัทคอสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทขอนะคะ ขอไม่มีของมาซื้อกอแล้วกอซื้อ A แล้วให้โอนไปที่คอเลยโดยตรงค่ะ ถ้าเป็นเคสแบบนี้ค่ะ เมื่อกอเอ่อกอต้องออกเอกสารอะไรให้ขอมีแวตไหม แล้วขอออกเอกสารอะไรให้คอมีแวตเจ็ดไหมค่ะ
คือ <coughs> มันพิสดารเพิ่มขึ้นนะฮะครับ
ค่ะ
ความพิสดารมันเกิดขึ้น เราต้องมองว่าสินค้าที่ที่ นำเข้ามาในจุดที่สามนะเป็นสินค้าใครครับ
จุดที่สามอ่าสินค้ากอก่อนค่ะ เพราะกอเป็นคนเอโดยตรง
ครับ อ่า นั้นถ้ากอบอกว่า
โอ้ยขอโทษ
ผมผมขายให้ขอไปแล้ว นะ นะ กอบอกว่าผมขายให้ขอไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าก็จะกลายเป็น ของขอครับ
ก็ค่ะ
ทันไหมฮะ
หมายถึงณวันนำเข้าใช่ไหมคะ
ณวันที่ของออกมาจาก A ครับ
อ๋อค่ะ
ครับคือคือเงื่อนไขนี่มันเป็นการขาย เอฟ โอ บี ซี ไอ เอฟ ก็ตามนี่นะฮะ
ค่ะ
tax point มันเกิดตรงนู้นนะฮะ ในแง่ของภาษีเงินได้นะ
ค่ะ
ครับในแง่ของภาษีเงินได้เนี่ยเพราะนั้นสินค้าเนี่ยตกเป็นของขอไปแล้ว ครับภาพนี้เนี่ยนะถ้าเกิดภาพนี้ขึ้นเนี่ยมองว่ากส่งมอบสินค้าให้ขอที่ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
นะ เมื่อกส่งมอบสินค้าให้ขอที่ต่างประเทศนะครับ แล้วนะก็กลายเป็น out of วี เอ ที scope
อืม
นะบอกเอ้ยไม่ใช่นะฮะนะ ส่งมอบอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันต้องมาส่งมอบกันที่ประเทศไทย แต่ในแง่ของภาษีเงินได้เนี่ยส่งมอบกันไปแล้ว
ค่ะ
นะในแง่ของภาษีเงินได้เนี่ยถ้าเรามอง ภาพของการนำเข้าเนาะนะ ถ้าเรามองภาพของการนำเข้าเนี่ย ครับเพราะฉะนั้นระหว่างความสัมพันธ์กับ A กับกเนี่ยนะฮะ A นะก็บอกว่าเฮ้ยผมมอบให้กนะ นะ
ค่ะ
กมอบให้ขอต่อเลยไหมเนี่ยก็ต้องมีเอกสารครับ
อืม
ครับถ้ามีเอกสารชัดเจนว่ากส่งมอบสินค้าให้ขอเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะกลายเป็นส่งมอบกันที่ต่างประเทศ ก็จะมีผลต่อ
ค่ะ
แวต ครับก็เป็น out of แวต scope
อืม
นะแต่ว่า ขอบอกไม่ได้นะ สินค้าตรงนี้เนี่ยนะ มันยังเป็นของคุณอยู่ ครับ ผมเนี่ยจะต้องส่งมอบให้ขอนะฮะ โอนสิทธิ์การนำเข้าก็จะต้องมีเสียใบขน มีมี เนี่ย invoice ว่า สินค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นของขอแล้วนะ
อืมค่ะ
ครับนะเพราะนั้นก็จะมองว่าเอ สินค้าเป็นของขอไปแล้วนะหรือยังนะครับผมผมอยากจะให้มองให้เห็นว่าถ้าสินค้าเป็นของขอเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
กับ invoice ที่ที่ A ออกให้ กเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น ออกให้ขอไปเลยนะ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะทำให้ขายเป็นขายนอกประเทศในในภาพนั้นนะฮะนะแต่ถ้าแบบ invoice ยังเป็นของกอยู่นะ แม้ในทางภาษีนี่คนจะส่งมอบกันที่ต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าสินค้ามันยังมีการนำเข้ามานะครับ ก็นำเข้ามาในชื่อของกต่อไปครับเป็นภาพที่ที่บอกว่านะภาพที่สองนะฮะสมมุติว่าภาพที่ซ้อนเข้าไป นะถ้ามีการออกเอกสารอะไรกันที่ต่างประเทศก็จะเป็น out of แวต scope นะแต่บอกไม่ใช่นะสินค้าเป็นของกนะ A ออกไปออก invoice ให้กเพราะว่าเขาไม่ให้รู้จากขอหรอก สมมุตินะ
ค่ะ
คือคือไม่มีการส่งมอบนะ กันที่ขอนะฮะครับก็เป็นกันว่า นะ invoice ตรงนี้มันเป็นของกครับนะเมื่อเป็นของกสินค้าก็ยังเป็นของกเมื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยกก็โอนสิทธิ์ให้ขอขอโอนสิทธิ์ให้ขอไปออกของ
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกต้องเรียกเก็บแวตเจ็ดจากขอนะฮะ เป็นภาพที่เท่าไหร่ล่ะนะฮะหนึ่งสองสามนำเข้าต้องเป็นสี่นะฮะนำเข้าต้องเป็นเลขสี่ครับ
นำเข้า เอฟ ซี ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเลขสามเป็น พี โอ ไปแล้วนะฮะนะ ก็จะเกิดภาพที่ห้าครับกไปขอแวตเจ็ดนะ อันนี้ก็จะเป็น tax invoice เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนะ เป็นภาพที่ห้านะ ก็จะเป็น
ก็ ขอแวตเจ็ด
tax ครับแวตเจ็ดครับแวตเจ็ด นะครับในภาพที่ ใส่เลขห้าด้วยดีไหมครับ ในภาพตัดมาก็จะเป็นภาพที่หกนะฮะ ครับภาพที่หกตรงนี้ tax invoice ก็จะเป็น non แวต base ครับไม่ ไม่ไม่มี tax invoice ครับนะเป็น non แวต base นะ ไม่นับรวมเป็นมูลค่าของฐานภาษี
ไม่นับรวมเป็นฐานภาษีนะคะ ก็สรุปอีกครั้ง โอเคดังนั้นคนที่จะได้ เอ่อโอเคเพราะว่าคอจ่ายชำระไปแล้วดังนั้นคอก็เลยจะได้เป็น non แวต base จากขอ
อืม
ใช่ไหมคะขอไม่ได้จ่ายชำระดังนั้นขอก็เลยยังจะต้องเสียแวตเจ็ดให้กับกกต้องออกกำกับให้อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะอาจารย์สำหรับเคสการโอนสิทธินำเข้าตัวอย่างของเราจะมีทั้งหมดห้าเคสนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางทีมจะสรุป คำตอบและไว้ท้ายคลิปให้นะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของการโอนสิทธินำเข้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ